ผมกล้ายืนยันเลยว่าวินิซิอุส จูเนียร์มีพรสวรรค์สูงมากพอจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับตำนานของเรอัลมาดริดได้ในอนาคตอดีตแข้งบาเยิร์นแอนด์เลเวอร์คูเซ่นกล่าวกับโก ดอท คอม การที่มาดริดทุ่มซื้อเขาจากบราซิลมาด้วยค่าตัวมหาศาลทั้งๆที่ยังเป็นแข้งโนเนมแสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้มีค่าพลังแฝงที่สูงมากและปัจจุบันก็เริ่มแสดงให้คอบอลทั้งโลกเห็นบ้างแล้วสิ่งที่วินิซิอุสต้องการต่อจากนี้คือเพิ่มพูนประสบการณ์ให้มากสุดเท่าที่จะมากได้เสริมสร้างและรักษาความมั่นใจไว้ต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับโอกาสลงสนามด้วยฉะนั้นหากซีดานตัดสินใจถูกต้องเด็กมันจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่นอนโรดริโกเป็นอีกคนที่ผมจับตามองมากเป็นพิเศษและเชื่อว่าเขากับวินิซิอุสจะก้าวขึ้นเป็นนักเตะชั้นแถวหน้าของโลกในยุคต่อไปเหมือนกับที่เรามีโรนัลโดเมสซี่สลาตันเลวันดอฟสกี้คอยขับเคลื่อนวงการอยู่ณปัจจุบันนั่นเองสนับสนุนบทความของแท้ไม่ก๊อปปี้ต้อง เก้าสิบมิล ดอท คอม เท่านั้นดอกจันไม่อนุญาตให้คัดลอกบทความหรือรูปภาพไม่ว่าวิธีใดๆหากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายที่ระบุไว้สูงสุด